สวัสดีครับเด็กๆมานอนอยู่กันเนี่ย คุณแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่ทองคำขาวอยู่ไหนคะ มีสี่ตัว มีสามสีหนึ่งสามสีสองเปิดหนึ่งเปิดสอง แล้วก็ อันนี้น้องดำหนึ่งครับน้องดำหนึ่ง น้องดำหนึ่งอยู่กันนี้ โอ้นอนสบายเลยเด็กๆโอ้ย สามสี อันนี้หนึ่งและสองอันนี้คือสามสีสองนะคะ สามสีหนึ่งอยู่กันนี้ อันนี้ก็เปิดหนึ่งเนี่ยเปิดหนึ่งไม่เปิดสอง ไหนแม่ทองคำขาวหายไปไหนเนาะสงสัยอยู่บนบ้านนี่ นอนกันสบายเลย อากาศยามเย็นนอนสบายเลยเด็กๆ